เอาเอาเอาใหญ่เลยเว้ยอืมอืมอย่า
Sorry ass D J.
บ่นอะไร เอา อันนี้ก็มีแต่ท้าต่อยท้าตีเขา ตัวแค่เนี้ย ไปละเอาจริงเว้ย อืมพี่จัดเรียกไทเกอร์จ๋า เอา น้องพูดไม่ได้ลูก น้องจะไปขอโทษจัดได้ไงน้องพูดไม่เป็น ไทเกอร์ ก็ระวังลูกก็ระวังขา น่ะน่ะน่ะ ขอโทษจับ พี่จัดขอโทษแล้วนั่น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 จัดอย่าไปทำน้อง ไม่ได้ทำเหรอ <laughs> ขอโทษจับด้วย
سلام چطوری؟
ตีกันทั้งวันนะคะทุกคนตีกันทุกวันเย็นมาเอาละ
سلام. سلام دردم زیاد شد بعدش
คือไทเกอร์อย่าไปกัดพัดลมแม่ลูก
کنم. دوباره حمله کرد کیرمتش من چرا ول نمی‌کنی؟
คุยกันดีๆ
غذا مصرف خوب کردم، چی نمی‌خوردم. خوردم
นั่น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 
رفتم رفتم حجامت.
เอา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  เอาเอาเอา
دیروز رفتم بنگاه خوردم تا قشنگ عملیات
เอาเอาเอา โคกแตกหมดแล้วหัวนั่นโอ้ย
خوردم. کسی
ไทเกอร์ เกอร์ลูกใจเย็
مثلا یه
น
خوب خوب می‌شه نه کسی
ใจเย็นเย็น เอ๊ะ ทำอะไรใจร้อนตลอด
یعنی کارم نیست.
อันนี้ก็อะไรอ่ะลูกจัสติน
قرقه می‌زنی قرقه بزنی قورت نخوری دردت
อย่าไปล้อน้อง
می‌خوره از شده آدم نخواد.
เอาเอาเอาใหญ่เลยเว้ยอืมอืม แม่จะเอาไม้มาแล้วนะ ไม้แม่อยู่ไหนวะ อยากโดนไม้กายสิทธิ์เหรอ
یه نوع دیگه
นี่ไงไม้กายสิทธิ์เนี่ย
یه نوع دیگه شب انگشتری
อย่า เอ อ เป็นไงน้องดื้อไหม
نه
เหมือนจัสตินตอนเด็ก เลย
acid rate هم که پایینه، acid rate هم پایینه.
หนักกว่า จัสตินอีก อืมเอาเข้าไปเออเอาอีกเอาอีกเออ
چیه؟ قبلا بهش گفتم گفتم آبتو تعیین کن، ببین چیه آبتو چک کن. اسمش اصلا نمیذاش حرف بزنم مرتیکه.
อะไรลู ก หยุดเดี๋ยวนี้
آبش رو باید در بیاری چیز کنی. شما باید اونجوری تنها تشخیصش
แม่ตีแล้วนะ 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 หยุดยัง
حتی دکترم خوابش نمیاد.
เออ
اگه خودی
พอได้แล้ว
من نمیذاش حرف بزنم.
ไม่ต้องมาตาเอ ดื้อนะเราน่ะดื้อนะ
هفته یه بار، هفته یه بار بیا، دو هفته یه بار.
พอได้ละพอได้ละเก้อพอพอลูก
چی؟ نمی‌دونستم اصلا چقدر می‌شه.
โอ้ my god
حالا دو
เอาเข้าไป ใครบอกให้เอามันมาวะเนี่ย ไม่ต้องพูด หาเรื่องไม้แล้วล่าสุดไปเดี๋ยวนี้ ไม่เอาหรอกก็เก่งเกินไปอ่ะแม่ไม่สู้
نیست که خوب بشی حالا که دوباره بیاد که الان مثلا کلیپ خواست کلیسترول دیگه مشخص نیست.
อ่าล่าสุดหาเรื่องไม้ละ อ่ะอ่ะอ่ะ ดูนะทุกคนมัน acting ใหญ่มากนุ่นแค่จับไม้แค่เนี้ย
بالا بود، مثلا می‌شد یه خورده اومدم پایین، اومدم پایین،
เงียบไปเลย
چیز کرد، وخیم‌تر شد.
เออเอา
آره
เอาแต่ใจสุดๆไทเกอร์เนี่ย
قبل سر کش
ต้องพูด
شد.
ไม่ต้องพูดเลยก็เงียบ
تمام غذایی هم مشخصه دکتری که بابا
จัสตินยังอึ้งอะ
کم
อะไรขนาดนั้นนะ เกินปุยมุยอะ
زمستون چون زنگ زنگ نمی‌رم. محسن هم زنگم زد تو کار فرامین فکر کنم شما بهش نمی‌رم. خب شما خودتون برید، خودت دوست بکن.
ไปโกรธใครมา ทำท่าทำมึงตึงจัง อะเอะอะปึงปังอะ ยิ้มไปอะก็ไม่ยิ้มมา ไปโกรธใครมา ทำท่าทำมึงตึงจังอะ อะเอะอะปึงปังอะ ยิ้มไปอะก็ไม่ยิ้มมา เอ้ยลูกเอ้ยจะเอาอะไร ไทเกอร์อยากได้อะไร พี่เอือมละอาแล้วพี่อ่ะ
Tamam
สรุปจะไม่ยอม
Tamam.
โอเคทุก คนปล่อยให้มันบ้าไปอย่างนี้แหละ
Ne kadar?
ไปแล้วค่ะทุกคนไปแล้ว
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เราด้วยนะครับ